เชียดัดหลอกสงสัยมันบ่ฮู้ว่าไทเกี่ยวเครื่องแต่งบ่จัก ของเพิ่นก็ตันได้เลทกีบเนาะเพิ่นห้าวว่าซั่นข่อยงัดไปคอมโบเดียวเนาะกลับบ่เลย มาเบิ่งอีช็อตนี้เนาะสงสัยหมอแค้นบ่จักบินมาตั้งแต่ไกลเพิ่นเบรกจึกว่าซั่นแล่นมาใส่ข่อยเนาะข่อยก็จัดให้สุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเนาะแตก <laughs> ห้าวขนาดเบิ่งไหม มาเบิ่งอีช็อตนี้เนาะหมอสิมาลอยป้อมบัดนี้โอ้ยต้องแม่นข่อยแล้วมาเมียนขี้บัดนี้เออเก็บงานทำไมทุนเจ้างัดเข้าไปเนาะอื้อหือ <laughs> อ่ะกะบ่มีหยังหลายเกมนี้ กะมาโซสเต็ปไทรเกี่ยวเครื่องแต่งเนาะ บอกเลยว่าโคตรแฮงทุกคนอ่ะให้มากก็ลองเอาไปเล่นเบิ่งเนาะ นี่เลยเนาะเครื่องไทเกี่ยว สงสัยมันแค้นตอนต้นเกมนี่บ่จัก <laughs> อ่ะ ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจกดไลค์กดแชร์กดรีโพสต์ไว้เบิ่งไงเนาะ ไว้อั่นเอาไปลองเล่นเบิ่งนี่เครื่องเครื่องตัวนี้แฮงอยู่ทุกคนข่อยลองเทรดมาละวาบกลับบ้านไปใส่ละเออส่งกลับบ่อดีครับ มาเบิ่งช็อตนี้เนาะหุ่มกันมาหลายๆรถงาดเข้าป้อมเบิดดีละจังหวะนี้อีหล่ากูนะตายกองกันอ้อยๆเนาะ <laughs> ตัดภาพมาจังหวะนี้อีกเนาะไลลา ไลลาจะเปรี้ยวว่ะ งัด <laughs> เขาลึกพะโลขนาดเบิ่งช็อตนี้อันตีฮุบไว้ก่อนเนาะ คอมโบเข้าไปจังหวะนี้บัวเออแนะนำนิดนึงแนะนำคอมโบให้เกี่ยวเด้อ กดสกิลหนึ่งสกิลสองไถ่ไปข้างหน้าเลยเขาจะไถ่ไปมุมที่ว่าสกิลหนึ่งเขาวาดไว้เนาะนี่นี่แบบนี้เลย ตึกโอ้เอาลืมลืมช็อตนี้ยังช็อตนี้ยังลง เอาเดี๋ยวเบิ่งช็อตนี้แล้วกันเนาะ ฮุบก่อนเออคาเมียนติ สกิลหนึ่งไปสกิลสองไถ่น้ำปัว มันจะตีเป็นสเต็ปสเต็ปไปเลยเนาะแบบแบบว่านักยิงนี่รอดยากเลยเจอเซตนี้เข้าไปนี่ตึบ หนึ่งสองงัดเลยจังหวะนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนแบบฝันไล่นะฝันไล่ของนักยิงเลยนะเจอเซตนี้เข้าไปนะ <laughs> หนาว <laughs> อ่ะให้มากันลองมาทุกคนเดินมึงสอดสุดได้เนาะดึกสกิลอันหนึ่งไปสื่อกับตายเลยล่ะ <laughs> เกินอ่ะสำหรับใครมักคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดใจกดติดตามกดรีโพสต์ให้แน่ทุกคน ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามแอดนั่นแหละเออติดตามแน่คุณเจ้า ตามนี้เลยแชท ไทเกี่ยวเครื่องแต่ง